สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเกดนะคะ ตำแหน่งนะคะเป็นรองกรรมการประธานบริหารนะคะของบริษัทสงวนยางยนต์ชุมพรแล้วก็สงวนออโต้คาร์ค่ะ เราเป็นขายส่งยางรถยนต์ทุกชนิดทุกประเภทอะค่ะ ที่ชุมพรเนี่ยเราเปิดมาประมาณ ห้าสิบ ปี แล้วเราก็จะมีทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกหน้าร้านก็คือหมายถึงว่าเราก็เปิดตาม shop ต่างๆ มี cockpit มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าไอยราเนี่ยตอบสนองความต้องการได้มากทีเดียว เพราะว่าเกดค่อนข้างใจร้อนนิดนึง เราอยากได้อะไรที่รวดเร็ว เราคิดเร็วทำเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะแข่งขันในตลาดด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอยราเนี่ยเหมาะสมก็คือราคาเหมาะสม แล้วก็เวลาเหมาะสมทุกอย่างคือมันมันเข้าล็อกกับเราหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ช้าง จริงๆ เรื่องโครงสร้างเนี่ยเราเป็นผู้หญิงเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย คือไอยราเนี่ยถือว่าเป็น one stop solution เลยหนึ่งอย่างรวดเร็ว สอง ก็คือคุณภาพเหมาะสมกับราคา ออกแบบอาคารหลังนี้ก็เป็นไอยราเป็นคนทำเหมือนกัน เขาก็จะเรียกมาประชุม แล้วก็คุยงานว่าเออเกดอยากได้แบบไหน ฟังก์ชันของ ศูนย์ cockpit จริงๆ cockpit เนี่ยเขาก็จะมี standard ของเขาอยู่แล้ว ใช่ แต่มันก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ตาม owner คือตามเจ้าของของแต่ละ shop นะคะ แต่เราก็มามานั่งคุยกันว่าเออไอยรามีแนะนำแบบนี้เราชอบแบบนี้ก็จะมาเจอตรงกลางกันว่าเออแบบเนี้ย solution ที่ดีแล้วก็ได้ budget ที่ดีตามที่เราวางไว้โหโปรเจกต์นี้ใช้เวลาน้อยมาก เพราะว่าไอยราทำเร็วมาก เหมือนเลโก้อะมาแป๊บเดียวอะก็คือมาต่อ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  ตัวอาคารก็จะขึ้นแบบอย่างรวดเร็วมาก cockpit สาขานี้ประมาณ สองถึงสาม เดือนใช้เวลาสร้างนะคะ ถามว่าความรวดเร็วมันดีตรงไหนค้าขายได้เร็วขึ้น เงินก็เข้ามา ใช่ เงินก็เข้ามาได้เร็วขึ้น ผลงานที่ออกมา happy มาก คือเรารู้สึกว่าเปรียบเทียบกับสาขาอื่นที่เมื่อก่อนที่ยังก่อนที่จะมารู้จักไอยราเนี่ยเราใช้บริการเขา แต่พอเราเปรียบเทียบกับสาขานี้เป็นสาขาใหม่ล่าสุดที่ให้ทำเนี่ยคือสาขานี้ปัญหาน้อยมาก แทบจะไม่มีปัญหาเลย ตอนนี้เราวางไว้นะคะว่าในกรุงเทพเนี่ยเราจะเปิดประมาณ สิบ สาขา แล้วก็อย่างที่พูดเลยว่าสาขาต่อไปต้องเป็นของไอยราแน่นอน